สวัสดีครับอยู่กับผมคือเก่านะครับช่องเกษตร rungnirun นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูครับ รถคีบอ้อยนะครับ L47 นะครับ ว่ามันมีความคล่องตัวแค่ไหนนะครับดูนะครับ นี่ครับ กำลังคีบ ใส่อ้อยใส่รถนะครับเนี่ยครับ ถามว่าคล่องตัวไหมครับดูนะครับความคล่องตัวนะครับ มันก็ต่างจากรถใหญ่ครับตามสภาพนะครับรถเล็กนะครับ เนี่ยครับ เพราะว่า ทางก็ค่อนข้างโคลงเคลงครับ ก็เลยนี่ครับ ก็ใช้รถผานไถครับไถปรับแล้วนะครับเพราะว่า ทางขึ้นค่อนข้างยากครับ นี่ครับข้อดีนะครับ ของการติดผานมาด้วยครับ ติดผานเอาผานไถครับ ไถเกียร์นะครับ เพื่อทำทางขึ้นนะครับคีบอ้อยขึ้นนะครับ นี่ครับก็กำลัง ไปหาคีบอ้อยครับ ส่วนมากตรงนี้ครับตัดแต่อ้อยสดนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ดูนะครับว่าการคีบอ้อยจะคล่องตัวเหมือนรถไถฟอร์ดหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ดูจากการคีบอ้อยนะครับก็ถามว่ามันจะคล่องตัวเหมือนฟอร์ดไหมก็ต่างกันครับ เพราะว่ารถเล็กรถใหญ่นะครับ การคล่องตัวก็จะ ออกจะช้าหน่อยครับ แต่ข้อดีครับของการคีบอ้อยครับของ L47 นะครับคีบไม่ใหญ่นะครับ ไปวางอ้อยนะครับเพราะว่า ถ้าวางแบบนี้ครับคนขึ้นอ้อยสบายครับ เพราะว่ากำไม่ใหญ่มากครับ กระจายอ้อยได้ไวครับเลี้ยงอ้อยง่ายครับ ดูครับความคล่องตัวครับของ L47 นะครับ นี่ครับ นี่ครับดูนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ สำหรับสายตาผมนะครับถือว่าใช้ได้มากครับ โอเคอยู่ครับ อาจจะไม่เร็วมาก ก็ถือว่า ดีกว่าไม่มีครับ นี่ครับ ดูการยกขึ้นอ้อยนะครับ เพราะว่า control อาจจะช้าครับ มันเป็นของโรงงานนะครับไม่ใช่ control แบบแต่งนะครับ นี่ครับดูการคีบอ้อยนะครับ นี่ครับ ความคล่องตัวอาจจะช้าเนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ รถคีบนะครับ L47 นะครับ เดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ